สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสวนสุขนะคะจะพามาชมค่ะวิธีการหมักดินนะคะห่มดินด้วยต้นกล้วยค่ะว่านะคะทุเรียนนะคะจะมีปฏิกิริยาจะสวยขึ้นหรือเปล่านะคะเรามาชมไปพร้อมๆกันค่ะ นี่คือต้นกล้วยนะคะหลังจากที่เราตัดกล้วยแล้วค่ะ เราก็จะนำต้นกล้วยนะคะมาห่มหน้าดินค่ะ บริเวณโคนต้น ทุเรียนนะคะ จะสับเป็นละเอียดนะคะหรือว่าไม่ละเอียดก็ได้ค่ะ ห่มบริเวณโคนต้นของทุเรียนนะคะ เวลาผ่านไปนะคะ1เดือนนะคะเรามาดูกันค่ะว่าต้นทุเรียนนะคะ จะแตกยอดหรือว่าสวยขึ้นหรือเปล่านะคะ ต้นกล้วยนะคะก็จะมีสารอาหารมากมายเลยนะคะเช่นโปรตีนนะคะส่วนใบนะคะที่มีสีเขียวค่ะก็จะมีสารอาหารนะคะ เป็นพืชเดียวกันกับตระกูลถั่วเลยค่ะ มีสารอาหารมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัส แมกนีเซียมมีแมงกานีสทองแดงเหล็กสังกะสีนะคะมีแร่ธาตุต่างๆวิตามินต่างๆเลยค่ะซึ่งไม่แปลกใจเลยนะคะว่าจะ เป็นการนะคะปรับปรุงดิน ทำให้ต้นไม้พืชผักของเราสวยได้มากขนาดไหนนะคะ นี่คือตอนที่สับนะคะแล้วก็วางไว้ค่ะ อัปเดตทุเรียนนะคะหลังจากที่เราใส่นะคะ ต้นกล้วยค่ะ สับต้นกล้วยนะคะแล้วก็วางไว้บนหน้าดินค่ะให้ย่อยสลายนะคะ นี่ค่ะยอด ของทุเรียนนะคะแตกยอดเยอะมากๆเลยค่ะ ทุเรียนปลูกแล้วนะคะประมาณ1ปีนะคะ แตกยอดสวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจาก 1 เดือนนะคะ ทุเรียนนะคะแตกยอดสวยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาตัดต้นกล้วยนะคะ อย่าลืมเอาต้นกล้วยนะคะ มาห่มดินนะคะ ปรับปรุงดินนะคะ เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะคะทำให้พืชผักของเราสวยงาม แล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ